เป็นไปตามหลายฝ่ายคาดกับสัญญาณยอมลดธงเรือดำน้ำหลังวิกก่อนทัวร์ลงลุงทั้งประเด็นบิ๊กปอปลาล็อบบี้ จี ทู จี และประเด็นความเหมาะสมในสถานการณ์เศรษฐกิจปากท้องประชาชนหลังโควิดวีคแถมพรรครัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์เองก็เอออกับกระแสสังคมออกมาขยับจนกรรมาธิการต้องเลื่อนพิจารณามาเรื่อยขณะที่หันไปดูโพลสวนดุสิตประชาชนก็ห่วงขัดแย้งการเมืองเรื่องซื้อเรือดำน้ำและวิตกเรื่องเศรษฐกิจหนี้สินของแพง ไม่แต่เท่านั้นห้วงวันหยุดยิ่งมีการขยี้ประเด็นเหมืองแร่อัคราในปมงบการจ้างทีมกฎหมายสู้คดีโดยถูกฝ่ายตรงข้ามโจมตีว่าเพราะลุงใช้คำสั่งคสช.มาตรา สี่สิบสี่ แทนที่จะใช้กฎหมายเหมืองแร่ในตอนนั้นทำให้เกิดปัญหาและเคยบอกจะรับผิดชอบเองจนทำให้อาจารย์วิษณุต้องออกตัวว่าลุงไม่ได้สั่งยกเลิกแต่บริษัทเข้าใจไปเองจึงฟ้องรัฐบาลเรียกค่าปรับหลายหมื่นล้านบาทเรียกว่ามีเรื่องเข้าลุงทุกวันไม่นับรวมม็อบปลดแอกของเด็กๆที่ยังเคลื่อนไหวต่อเนื่องแม้แต่วันนี้ก็ยังมีกิจกรรมชูสามนิ้วสิบสองชั่วโมงในขณะที่เมื่อวานแม้มีการนัดชุมนุมของอีกฝั่งม็อบไทยภักดีของหมอวรงค์ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นก็ยังถูกจับตาการจัดตั้งเคลื่อนไหวและเปรียบเทียบความคึกคักขณะบางฝ่ายประเมินข้อเรียกร้องเหมือนมีเนื้อหากดดันคนกันเองอย่างลุงอยู่ในทีว่าหากทำตามข้อเรียกร้องเด็กผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมเหมือนกันที่สารพัดเรื่องไม่นับรวมสารพัดม็อบหลายปัญหาหน้าทำเนียบเช้านี้ทำให้ประเด็นเรือดำน้ำที่ค้างมาตั้งแต่วีคที่แล้วลุงในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องสั่งไอ้เสือถอยชะลอการซื้อเรือลำที่สองและสามออกไปอีกเป็นปีที่สองอ้างเข้าใจประชาชนอยากให้เอางบ สามพัน ล้านซื้อเรือไปช่วยประชาชนก่อนส่วนที่ว่าชะลอเพราะต้องการลดกระแสค้านหรือไม่โฆษกรัฐบาลพูดแทนว่าลุงรับฟังความเห็นของประชาชนที่เรียกร้องหลายๆเรื่องทั้งเศรษฐกิจสังคมหรือแม้แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลมีกลไกร่วมมือกับฝ่ายนิติบัญญัติคือสภาเพื่อให้กลไกไปต่อได้ที่อย่าลืมว่ารัฐบาลมีนัดยื่นแก้รัฐธรรมนูญวันพรุ่งนี้โดยรัฐบาลยืนยันการแก้ไขไม่ให้กระทบฝ่ายใดซึ่งในประเด็นแก้ไขยังมีความเห็นที่แตกต่างกันแม้กระทั่งในฝ่ายค้านระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล แต่ที่น่าสนใจอีกท่าทีถอยแต่เหมือนรุกของลุงคือเปิดทำงานมากลับเปลี่ยนท่าทีจากเดิมที่เคยแย้งในการไปคุยกับเด็กๆม็อบปลดแอกเพราะทราบข่าวว่าเด็กๆจ้องเล่นลุงถ้าเข้าไปคุยหลังจากที่ก่อนหน้าครั้งกระโน้นลุงเองก็ออกปากเองว่าพร้อมคุยปัญหากับม็อบเด็กที่บังเอิญเช่นกันกับการจับสัญญาณแปลงๆจากฝ่ายกองทัพห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันเสาร์ที่มีปฏิกิริยาในหมู่นักเคลื่อนไหวและเด็กปลดแอกในหลายพื้นที่ชุมนุมกับข่าวการรัฐประหารที่พวกเขายืนยันจะสู้ โดยข่าวนี้ถูกขยายมาตั้งแต่ครั้งคลิปเคลื่อนกำลังของหน่วยทหารพลเก้า สองสัปดาห์ก่อนที่ไม่ได้มีการแจ้งเหมือนเคยจนมาถึงการประกาศเคลื่อนย้ายกำลังล่าสุดที่มีการให้ข่าวเมื่อวันเสาร์จากกทม กาญจนบุรี พิษณุโลก ลพบุรี เชียงใหม่ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ไปฝึกหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว อาร์ ดี เอฟ ที่วังน้ำเขียวโคราช โดยขนย้ายไป ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม และจะขนกลับ แปดถึงเก้า กันยายน ที่บังเอิญมาสอดรับกับพังใหม่ขบวนการเด็กที่ถูกผลิตออกมาช่วงปลายสัปดาห์ กระทั่งมีท่าทีล่าสุดของบิ๊กแดงผู้บัญชาการทหารบกซึ่งกำลังจะเกษียณที่ถูกมองว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับม็อบปลดแอกมาตลอดที่ออกมาติดแฮชแท็กจะไม่ยอมให้จบที่รุ่นเราซึ่งบังเอิญไปตรงธีมตรงข้ามของเด็กปลดแอกที่ชูมาตลอดว่าให้มันจบที่รุ่นเรา ทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามต่อว่าทีท่าการยอมถอยแบบรุกกับประเด็นงบกองทัพที่สะท้อนผ่านเรือดำน้ำหรือแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญและการพร้อมคุยกับม็อบเด็กในจังหวะสถานการณ์ความมั่นคงมาถึงจุดปิดล้อมและกดดันในหลายลูปปัญหารัฐบาลที่เชื่อมโยงกับกองหนุนและกองไล่ที่ลงมาบนถนนและบางส่วนอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลในขณะเดียวกันกับสัญญาณน่าสนใจจากจะไม่ยอมให้จบที่รุ่นเราของลุงแดงที่สุดจะลงเอยที่บรรดาลุงลุงสามารถคลี่คลายสถานการณ์ให้สงบเรียบร้อยจบลงอย่างไม่บานปลายอย่างที่หลายฝ่ายกังวลได้หรือไม่ในที่สุด